เอามา
ไม่ให้กู
เฮ้ย พ่อมึงไอ้เหี้ย แต่กูมีผลบินเลย
แดกเลยนะ กินเลยนะ
เฮ้ย กินทำไม เอามาให้กู โอ้ พ่อมึงเหรอ เฮ้ย ผลบิน เอา หายตัว
หายตัว
บินเลย ผลบิน โอ้ย ตึง ผลบินเลยน้อง เฮ้ย มัน
ไอ้ยา ไอ้ยา มีนิดเดียวแล้ว มันเหลือแต่เหลือแข้งอยู่นิดนึง
เฮ้ย มันมี เขาก็แจกไอ้นี่ให้เลย เก็บปุก เบอร์ 0 ใช่คนดังเลยอะ
เฮ้ย มีคนใช้พ่นบิ๊กขมำ
ไอ้บิ๊กมัมเนี่ย
ไม่ใช่ มีคนใช้พ่นเก๋
โอเคเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ต่อยแม่งเหี้ยสัตว์ เอ้ย เก็บมึงเก็บต่อลิง โอ้ย ต่อย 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 ต่อย
เออ ตั้งอะไร
โอ้ย อย่าพูด คนเขากำลังอัดคลิปอยู่ เฮ้ย โอ้ย ต่อย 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 รัวๆ หายตัว เฮ้ย หายตัว เฮ้ย
แล้วจะ
เฮ้ย อยู่ในความมองไม่เห็นเลยอะ หายตัว เอ้ย เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่างเนี่ย ผมมองไม่เห็น ให้พูดภาษาเอเลี่ยนด้วย
ไอ้กระดุกกระดิกกำลังกระดุก
เฮ้ย ปล่อยตัวมา ไปเลย
ดูดิ หายตัวไม่ใช่เป็นอะไร
โอ้ย ตัวแตกวิ่งเกือบตาย
แล้วมึงมันหายตัวอะไรโง่
ผลบินเลย
หายตัวถึงไม่ใช่เป็นอะไรเลย โง่
หายตัวไม่เป็นไร เหี้ย กูไม่เห็นนะ เฮ้ย ดูคลิปกูก็ได้นะ เหี้ย มองไม่เห็น
เฮ้ย ต่อยกูทำไม
เอาตายเลย
เฮ้ย มึงต่อยกูได้ ได้นะลิ
บอกแล้วว่าวันที่เรื่องอัพเลือดกันอย่าอัพมัด ไอ้เสือก
กูไม่ได้อัพ
ต่อย
กูไม่ได้อัพเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย ต่อย ต่อย ต่อยสวนด้วย เหี้ยอะไรแม่ง มันจะลิง อ้าว เป็นพีพีแล้วเอา
ยุ่ง
พีพีปืนไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เว้ยมันแซกันนะหรือบอก
ฮะ
เว้ยมันแซ
แซ
แซ เหี้ยอะไรไม่มีแต่ไอคิวะ โอ้ยมันใส่
อ้าว มันใส่เลือดรอดอ่ะ อ๋อ
เอา
อ๋อ แก๊ปเลือด
เอาก็ใส่ เหี้ยมันไปตามใส่เอา
ไอ้เหี้ย อยู่ดีๆ มึน ไอ้ตัว
เฮ้ย เหี้ยแต่แม่ง เห็นแต่หมัดลอยได้ <laughs> ผีหลอก โอ้ย ก็ตายเหี้ยสัน โอ้ย ตีแรงจังวะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ไอ้เปรตนี่มันตีแรง
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เดี๋ยวเราไปอย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวดาบห้ายังได้วะ อยากรู้จริงอะ
ไม่ มันค่ายอะ
ไม่ค่าย กูไม่เห็น
ค่าย 5,000
ตัดไปตอนนี้ กูว่า 10 เลยทำไมวะ โอ้
เกมสกปรก
เกมดีเฮ้ย เกมดี เฮ้ย
500 อะ
โอ้ยไอ้คาลิเบอร์
เออแล้วถ้าเปิดให้ตัวจะโดนลาวาไหมวะอยากรู้อะ
เฮ้ยโดนลาวาตายเคยลองแล้ว ลงก็ได้ตัวที่ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
ยง ไม่ก็ส่งนี่วะยง
ดูหน่อยที่ผมได้ตัวเพื่อนเฮ้ยโหจังเลย มองไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรเลย เฮ้ยเฮ็ดเดี๋ยวไม่เอาลอยได้ มึงอย่าร้าย
วิญญาณเฮ้ยทุกคนในเล่มีตังอยู่เป็นแสน
ถ้ามีตังค์อยู่นะ5 บาทเอาไหม
เอาคนใหม่
โอ้ยเหี้ยกับตายเหี้ยสัตว์ทำไมแรงจังวะ
เอาคนใหม่
เนี่ยทุ่มพุ่นได้เลย
ผมได้แล้ว นี่ เฮ้ย
โอ้ย
ไก่กระดาษ
ให้ไก่กระดาษเฮ้ย ให้เราทุบนี่ทราบพ่นบ่ ไปบอมโอ้ยโอ
โอ้ได้พ่
้
นเดิมอ่ะ
โอ้ยได้ผลมูอาร้ายแรง
เฮ้ยนี่กินอะไรพ่นเนี่ย
เฮ้ยมันผลมันเนี่ย
ลองกินดิ
เอาพ่นนั้นก็ดีแล้วสาย
พ่นแรกติดอะไรพ่นแรก
บาเลีย ตึงๆ
กินเร็ว
เอาไอ้กินทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเก็บได้
เอาก็เก็บได้ไง
ก็เก็บดิ
เอาพ่นอะไรวะนี่มัน golden apple
ก็ได้หนึ่งโต
golden apple โอ้ยร่างทอง
คนระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยแม่งทองคำเลย
คนแจ้ง
เวลาคนแซงมันคือผลก้อนเมฆอะ
คนไรฮะคนอะไร คนเงาว่าไม่ใช่คนเงาพ่นสีกีดาหรือกีเรา
คนเงาเงี้ยมีกันเลยดูดู
คน
เอออยากได้พ้นมา
ทำไม
ไปเดี๋ยวไข่ไม่มันถุงพ้นลงพ้นไหววะ
อ๋ออะไรกี้เพิ่งเก็บคนหลังคนไปเฮ้ย
โอ้ยตังไม่
เฮ้ย เมื่อกี้เกือบได้พ่นสีม่วงแล้ว
โอ้ไม่เป็นครั้งบอยแต่มันกูบันจนแล้ว
คนที่อะไรนี่
โกลเด้น
ลองกินไหมพ่นเลย
บินไงบนบิน ให้กินพ่อมึงไงสัตว์
พ่น
อะไรวะ เฮ้ยปลาทองเลย
พ่นบิน
โอ้ยวนนะวนนะความดี
ได้ฟังเสียงตืดตืด
ดื้อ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 
แล้วต้นไม้มีอะไรยังเห็นมีตัวอะไรอยู่ข้างบนต้นไม้อะ
เฮ้ยค่ายคาตานะกันเนอะคุณเห็น
ไม่รู้
ดูเนี่ยมีค่ายคาตานะ
ก็บอกแล้วไงก็ไม่เชื่อเองเบิดกระบาลเลย
ที่ ปลาทองเนี่ยสัตว์ปลาทองเนี่ยปลาการ์ตูน
อัพดาบอัพดาบมันไม่พ้นลูกใครแล้ว รู้ไหม ไอ้พวกแมวพวกนี้แค่ตี damage อย่างเบาอะ
ตายนะ ไม่เบาจริง แต่กูเกือบตายเลยนะ
ไม่ถึงพวกเราอะ damage เบา
เออ เฮ้ย เขามีกล้วยกันอะ เอามาจากไหนวะ
เออ
เออ
กูรัก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กูรักหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย ผลแมว ผลแมว ผลพ่อบ้า
พ่อบ้า
เฮ้ย พ่อบ้า ล่าสุด
โอ้โห โอ้โห
ล่าสุดโดนสัตว์ฆ่าตาย เฮ้ย
เอ้า แล้วทำไมมีแต่คนลาดแล้วเนี่ย กระทืบแตก เฮ้ย อย่าลาดนะ
มันแชร์เวลเว้ย มันคิงเลกาซี่
มันสกิบิดี้
สกิบิโดบ เอากินปลาไป เฮ้ย อร่อยนะปลา ปลาใจกูดเนี่ย ร่อยแรง ร่อยแรง
เฮ้ย แม่ เอ้ย ให้แมวกินไม่ได้ ต้องให้แมวกินปลาทู
ร่อยแรง ร่อยแรง
ไปไหม ไปไหม ไปเที่ยวภาคใต้ ไปเที่ยวนคร
ฟิตลันฟิต จุบ
โอ้ย เหี้ย พ่นเลยนะ พ่นเก๋
ได้พ่นเก๋ พ่นน้ำคำ พ่นเก๋ เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงวะ พ่นเก๋ เฮ้ย กินปลา ฟิตลันฟิต เฮ้ย
แอปอะไร แอปเปิ้ลอะไรสักอย่างนะ
แอปเปิ้ล โกลเด้นแอปเปิ้ล
ไอ้นี่นี่ตาดูสิ ไอ้ตอนนั้นที่ยิ้มหัวเราะก่อน
โกลเด้นแอปเปิ้ลแม่ง มันเขียนว่า power golden เหี้ย สัตว์ กูอ่านได้ไง
กูอยากจะร้องไห้อะไรนะ
เดี๋ยวกูไม่อ่านเป็นโกลเด้นแอปเปิ้ลได้ไงวะ
โอเค ตอนนี้เราต้องไปสุ่มผลอย่างเดียว เพราะ
ปั้นคอมพานี
ตอนนี้เราต้องไปสุ่มผลอย่างเดียว เพราะเราอยากได้ผลใหม่ เพราะผลนี้มันกระจอก
โกลเด้นแอปเปิ้ลจากลิมปัสคอมพานี ไป โอ้ย เหี้ย มึงอ่านกู
ส่วนหนึ่ง มันมีส่วนหนึ่งมันกินพีช ส่วนหนึ่งมัน Blox Fruits
เออ Blox Fruits เหี้ย มันเหมือนตรงไหนวะ Blox Fruits มีเนี่ย
และดูสิ กล่องแก๊ส เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอามาดิ เอามา พ่อมึงเอา กูค้างเลย
มันเลยมันไป
เฮ้ย มันเอ็ด
กินเลย
เฮ้ย เอาผมซาโบให้กู
กินโลด
พ่อมึงแม่ง กูเอาปลาใส่กูแม่งเลย
อ้าว
แม่งมันจะกินเลยหรอก อุ้ย ไหนว่าไม่เห็นอลังการในคลิปเลยวะ เฮ้ย บินโชว์กูเหี้ยสัตว์นี่แม่ง
บินอย่างเร็วอะ
เฮ้ย แม่งปลอม เฮ้ย เหี้ยหน่อยไอ้เกมมา โอ้ กูแตก
อะไรอะ โดนใครอะ ฝากไม่รู้
โดนไอเอ็ดยัดหน้ากูแตกเลย
ไอ้ชิบหายแล้วไม่ได้อัพคน